การเปิดพื้นที่สำหรับผู้ที่เห็นต่างมาอภิปรายแสดงความคิดเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงประชามติ หรือว่าเวทีถกแถลง ซึ่งไทย PBS จัดขึ้นวันนี้เริ่มต้นขึ้นเป็นเวทีแรกแล้วนะครับการถกแถลงประเด็นแรกก็คือคำถามพ่วงประชามติกรณีที่ให้รัฐสภาร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคุณสวรักษ์ครับดูเหมือนว่าจะมีบรรยากาศที่ดีที่ทำให้รัฐบาลมีแนวคิดอยากจะจัดเวทีคล้ายๆแบบนี้เนี่ยทั่วประเทศแต่ว่าปัญหาคือกกต.ก็ยอมรับเองว่าอาจจะมีหลายๆปัจจัยที่ควบคุมได้ยากนะครับ
แต่ก็คงจะต้องเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามีดำริของรองนายกรัฐมนตรีถึง2คนด้วยกันที่จะต้องจัดเวทีนี้ขึ้น นั่นก็คือรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย นายวิษณุเครืองาม แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ แต่สำหรับกรธ.หรือว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่จะเข้าร่วมเวทีนี้บอกค่ะว่าไม่ขอเข้าร่วมเพราะว่าไม่ใช่บทบาทหน้าที่โดยตรงหน้าที่โดยตรงคือการชี้แจงแล้วก็เผยแพร่เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญไม่ใช่การถกแถลงหรือว่าดีเบตค่ะ
กรธนั้นมีหน้าที่ ยกร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็อธิบายสาระสำคัญ ซึ่งเราก็ได้ทำหน้าที่นั้นมาตลอดแล้วก็จะทำต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ แนวความคิดของกกต.ที่ไปสดับตับฟังมาแล้วก็เห็นว่าควรจะเปิด เวทีเปิดช่องทางให้ฝ่ายที่เห็นต่างกันได้แสดงความเห็น อย่างเปิดเผยนะครับด้วยเหตุผลนั้นทางกรธ.ก็เคารพแล้วก็คิดว่าเราคงไม่ไป ใช้เวลาในส่วนนั้นก็ทางสถานีก็คงจัดให้ผู้ที่มีความเห็นต่างกันได้มาแสดงความเห็นกันอย่างเปิดเผยนะครับก็กล่าวโดยสั้นๆกรธ.ก็คงไม่ไปร่วม การ ที่พวกเราเรียกว่าดีเบตครั้งนี้นะครับ
กรธ.กล่าวย้ำในบทบาทหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เผยแพร่ชี้แจงเท่านั้นค่ะจึงไม่ขอเข้าร่วมรายการแลกเปลี่ยนความเห็นพร้อมย้ำว่าไม่กังวลกับการแสดงความเห็นต่างแต่ยืนยันที่จะติดตามเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงหากมีข้อความของการบิดเบือนเกิดขึ้นขณะเดียวกันนายวิษณุเครืองามกล่าวย้ำให้ประชาชนมั่นใจว่า 7 สิงหาคมนี้จะมีการลงประชามติแน่นอนไม่เลื่อนไม่เปลี่ยนแปลงและถ้าประชามติผ่านหรือถ้าประชามติไม่ผ่านยืนยันว่ารัฐบาลและคสช.มีแนวทางรองรับไว้แล้วแต่ก็ยังคงย้ำคำเดิมว่าชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดในวันนี้ไม่ได้ พร้อมกันนั้นยืนยันในเจตจำนงที่จะเปิดเวทีถกแถลงเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงประชามติทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยได้รับมอบหมายให้ประสานการดำเนินการนี้ซึ่งกกต.จังหวัดจะเป็นเจ้าภาพผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นฝ่ายสนับสนุนแต่ย้ำว่าสถานที่ที่จะจัดเวทีจะเปิดเป็นพื้นที่จำกัดหรือว่าปิดเพื่อง่ายต่อการควบคุมค่ะส่วนเวทีถกแถลงที่จัดขึ้นโดยสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วประเด็นแรกคือคำถามพ่วงประชามติกรณีเปิดให้รัฐสภาร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมาร่วมเวทีนี้โดยผู้อำนวยการสสท.กล่าวย้ำค่ะว่าไม่ใช่การดีเบตแต่เป็นการแสดงความเห็นเพื่อสร้างการรับรู้ค่ะ
ใช่ครับไม่ใช่เวทีลักษณะดีเบตนะครับไม่ได้มาเถียงกันว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับเพราะว่าการตัดสินใจสุดท้ายมันอยู่ที่ประชาชนคราวนี้เราก็เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยได้มีเวทีร่วมกันในการที่จะให้เสนอให้ความเห็น เอาเนื้อหาสาระมาพูดคุยกันเพื่อทำให้เกิดการตกผลึกทางความคิดนะครับส่วนการตัดสินใจจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นวิจารณญาณของประชาชนทุกคนที่จะเป็นคนตัดสินครับ
ค่ะ ในส่วนของการทำหน้าที่ของไทย PBS นะคะในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ค่ะผอ.
ครับเราก็ยึดความเป็นกลางนะครับไทย PBS คงไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องเปิดเวทีให้กับทั้งสองฝั่งทั้งส่วนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาได้มาถกแถลงกันได้มาพูดคุยกันอย่างมีเหตุผล
เวทีถกแถลงร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงประชามติหรือว่ารายการสาระร่างรัฐธรรมนูญนั้นนะคะไทย PBS จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมนี้ถึงวันที่ 5 สิงหาคมค่ะเวลา 13 นาฬิกาแล้วก็จะออกอากาศซ้ำในเวลา 23 นาฬิกาค่ะส่วนบันทึกเทปไปแล้วนะคะสำหรับเวทีแรกเรื่องคำถามพ่วงวันนี้คุณวราวิทย์เป็นพิธีกรเองนะคะ
On air วันจันทร์นี้นะครับ 13 นาฬิกาเชิญชวนคุณสวรักษ์และคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับ รับรองว่านี่จะเป็นหนึ่งในข้อมูลของการตัดสินใจลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่ไม่ใช่เวทีดีเบต ไม่ใช่เวทีเพื่อการโต้เถียง ซึ่งเวทีแรกที่จัดขึ้นวันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยดีนะครับ
ค่ะ